สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะผมมาตรวจงานฝนตกพอดีเลย นี่เลยพี่ยินตรงนี้ นี่เห็นไหม นี่ด้านหลังนะคะ ก่อนหน้านี้คือโอได้มีการรีวิวขายเป็นสภาพที่แบบเป็นป่ามากๆเลยนะ นี่เห็นไหมตอนนี้เคลียร์ริ่งเสร็จแล้วนะคะขณะนี้เวลาประมาณเกือบๆ6 โมงแล้วนี่เห็นไหม ช่างทำเสร็จเรียบร้อยเนื้อที่1 ไร่นะคะ สภาพจากป่ารกๆตอนนี้ก็เป็นสภาพที่สวยงามไปแล้วนะคะเห็นไหม นี่เลย อันนี้คือถนนด้านหน้านะเห็นไหม เดี๋ยวเราไปดูกันว่าสภาพดินนะตอนนี้เป็นแบบไหน แล้วก็สวยแค่ไหนแปลงนี้บอกเลยว่าขายไปถูกมากเลยนะคะ นี่เห็นไหม อ่ะไปดูสภาพกันนะคะว่าเป็นยังไง เรามาเดินตรวจงานให้ลูกค้านะคะ ทั้งที่ฝนเนี่ยตกหนักมากไม่มีโอกาสให้เราแบบว่า เดินไปดูเลยนะ ตอนนี้เราต้องใช้ทั้งร่มทั้งหมวกนะคะ แล้วก็ทั้งเปียกด้วยนี่เปียกหมดแล้วนะคะ สภาพไม่เป็นใจนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลยคือใส่กระโปรงมาเดินเอง ยุงก็กัดมดก็กัดนะคะ อ่ะเพื่องานออกมาจะได้แบบว่า perfect ทุกอย่างแล้วก็ทำให้ลูกค้าพอใจนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลยเรารับปากว่าเราจะดูแลงานให้กับเจ้าของอย่างดี ซึ่งเราก็ได้ดูให้นะคะ นี่ซื้อขายที่ดินกับโอนะคะ ไม่ต้องห่วงเลยโอรับปากว่าโอจะดูแลให้เต็มที่นะคะ ก็ ดูแลให้เต็มที่จริง ๆนะคะ แม้ฝนจะตกฟ้าจะร้องแดดจะออกเราก็ต้องทำให้นะคะ คือคำสัญญาหรือว่าคำพูดเราเนี่ยสำคัญมากเลยนะคะ นี่ใครที่ได้ที่ดินกับโอนะบอกเลยว่า ไม่มีย้อมแมว ไม่มีโกหกนะคะ ไม่มียัดไส้พูดคำไหนคำนั้นนะคะ แล้วก็ดูของจริงให้ สำรวจพื้นที่ให้ก่อนที่เราจะลงขายหรือว่าเราจะดูให้อันไหนไม่ดีเราก็บอกว่าไม่ดีหรือว่าไม่ขายให้เลยนะคะ อันไหนดีเราก็บอกว่าดี อ่ะไปดูกันค่ะ สภาพตอนนี้นะคะ บอกเลยว่าฝนตกหนักมาก แล้วก็แฉะเปียกไปหมดเลยนี่ อ่ะแปลงนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะนี่อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าณตอนนี้นะคะ ด้านหลังเนี่ยเป็นยังไง เพราะเราดูจากด้านหน้านะคะ อย่างที่โอบอกไปในคลิปก่อนหน้านี้ที่โอขายนะคะ เดี๋ยวจะแปะลิงก์คลิปที่เป็นป่ารกๆให้นะ ใต้คลิปนี้นะคะ จะมีลิงก์คลิปก่อนหน้านี้ นี่สภาพถนนโอเคยบอกว่าตามจากถนนประมาณ 10-20 เซนก็ เกือบเสมอถนนเลยนะคะนี่การคาดเดาของโอไม่ผิดหวังนะคะ แล้วก็อีกอันนึงที่บอกว่าจะปักเสาหลักเสาเขตให้ดีปักให้เสร็จเรียบร้อยทั้งด้านหลังแล้วก็ตรงนี้นะคะ นี่เลย สำหรับแปลงนี้เนื้อที่1 ไร่พร้อมสร้างบ้านก็จะประมาณนี้เลยนะคะ ราคาที่ขายไปเนี่ยเป็นราคาแค่ 790,000 บาทนะคะ งานนี้นะคะบอกเลยว่าหลายคนเนี่ยเสียดายมากแล้วก็เสียอกเสียใจมากนะคะ ที่หลุดไปอ่ะเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันไปกันค่ะ ดูนี่สภาพ ที่เราต้องเดินนะคะ เราต้องเดินแบบนี้จริง ๆ เลย มีความโชคดีอยู่อย่างหนึ่งนะคะ วันนี้คือเราติดรองเท้าบูทมา งานนี้นะคะเราถ่ายให้ทุกท่านดูว่าคือเราได้มีการรับปากนะคะกับลูกค้า ว่า จะเคลียร์พื้นที่ปรับพื้นที่ให้เราทำให้แล้วนะคะ แล้วก็ด้านหลังนะคะจะเป็น สภาพบ่อน้ำ ตามที่แจ้งไว้ในคลิป ก็เป็นบ่อน้ำจริงๆเอ้ยแต่เป็นบ่อน้ำที่ใสมากเลยนะดูสิ เห็นไหม แมคโครนะคะเคลียร์ให้ได้แค่เท่านี้นะคะมากกว่านี้เคลียร์ไม่ได้นะคะเพราะว่า คือไปอีกนิดนึงแมคโครจะตกน้ำนะคะก็ไม่คุ้มนะคะแมคโครคันหนึ่งก็หลายล้านบาทเนาะไม่คุ้มที่จะมาเสี่ยง ให้กับโอนะคะก็เห็นใจได้เท่านี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้วก็สวยมากแล้วด้วยนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะขายไปเพียงแค่ราคา 790,000 บาทบอกเลยว่าถูกมากเลยค่ะ โอจะให้ทุกท่านชมภาพบรรยากาศจากมุมด้านหลังเนาะ มองไปยังด้านหน้านะคะนี่ ตอนนี้นะคะหน้างานเสร็จเรียบร้อยแล้วนี่พร้อมที่จะโอนแล้วนะคะสวยไหมสวยมากเลยนี่สำหรับการดูแลงานให้ลูกค้าก็จะประมาณนี้เลยนะคะนี่ดูแลคุมงานให้อย่างดีเห็นไหม นี่แบตก็จะหมดด้วยนะคะตอนนี้ลาไปก่อนแล้วค่ะ